มาชมบอนสีตอนบ่ายๆนะคะ เพื่อนๆ บอนสีใบแดง สีแดงๆเป็นลูกไม้สีใบสีแดงๆ อันนี้ก็จะเป็น หงเหินเจ้าค่ะ นี่เป็นหงเหินนะคะ กระถางนี้มีอยู่สองต้นมีลูกหนึ่งต้น อันนี้ก็จะเป็น อันนี้เป็น กวนอู กระถางนี้มีอยู่สองต้น ไม่ใช่กระถางหรอกค่ะนี่มันเป็นถ้วยกาแฟ ก็ปลูกง่ายมาก แค่ตัดหัวแล้วมาวางไว้ตรงนี้เขาก็ขึ้นงอกเงยแบบนี้นะคะ โอ้ยมาปลูกง่ายแต่เนาะบอนสี วางไว้นอกตู้แบบนี้เลยค่ะ หญ้าก็รกรุงรัง นี่จะเป็นหงเหินอีก ต้นหนึ่ง อันนี้มีอยู่สามต้นค่ะ อันนี้เป็นตะละแม่กุสุมา ใครสนใจไหมคะ เพื่อนๆมีใครสนใจไหม เนี่ย ตะละแม่กุสุมา ตั้งไว้ตรงนี้ก่อน อันนี้ตะละแม่กุสุมาอีกต้นหนึ่ง นี้ ตะละแม่กุสุมาที่สวนเรามีเยอะนะคะ อันนี้ก็เป็น อันนี้จุก็จะเป็นหงสุวรรณ อันนี้หงสุวรรณค่ะ มีอยู่สองต้น ต้นหนึ่งกำลังจะมีหลอดแทงขึ้นมา นี่ต้นที่สองยังไม่มีหลอดเลยค่ะ เออ หงสุวรรณ ต้นนี้เป็นบ่อเงินค่ะ เพื่อนๆ เป็นบ่อเงิน บ่อเงินกระถางนี้มีอยู่สองต้นนะคะเพื่อนๆ มาดูลูกไม้ใบแดงๆ อุ้ยแดงชุ่มฉ่ำ ดูนี่เขากลางใหม่ ใบเขากลางใหม่ นี่ก็ตะละแม่กุสุมาเหมือนกัน สวยมากเลยพี่น้อง พี่น้องเพื่อนผองเพื่อน เพื่อนเพื่อน อันนี้จะเป็นฮองเฮา อันนี้จะปีกกินนารีค่ะ ลูกไม้ใบแดงแม่พันธุ์ เอาขึ้นไว้ข้างบนค่ะ นี่ค่ะ ลิดไปใต้ออก มาอยู่ข้างล่าง ลูกไม้ใบแดงๆนี่ขึ้นมาเยอะๆ เลี้ยงง่ายมากค่ะเพื่อนๆ เนี่ย ใบสีแดงเบลเลอร์บาร่าเลย มีหลายกระถางเหมือนกันนะคะ มีใครสนใจไหมคะ ลูกไม้สีแดงๆ เลี้ยงง่ายมากค่ะ วางอย่างนี้ไว้ตลอดเลย วางนอกตู้ไว้อย่างนี้ตลอด ไม่เคยเอาเข้าตู้เลย อันนี้ก็คงจะเป็นไก่อมรินทร์ค่ะ ต้นเขายังเด็กอยู่เพิ่งอัปเดตกระถาง นี่เป็นกระถางห้านิ้วค่ะ อันนี้เป็น หนุมานออกศึก ดูใบน้องเขาสิคะ หนุมานออกศึกนี่สวยมาก กะว่าจะทำเป็นฟอร์มกอ ก็เลยใส่กระถางใหญ่ไว้เลย อันนี้ ก็จะติดฝักหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ ชมสวนบอนสีค่ะ อันนี้ฟอร์มนี้ก็สวยนะคะ อันนี้เป็น หลวงราชเสน่หาค่ะ หลวงราชเสน่หากระถางนี้มีอยู่สามต้น มีใครสนใจไหมคะ ทักไลน์มาเลยได้เลยนะคะ หรือโทรเบอร์ก็ได้ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า สาม สอง หนึ่ง เก้า ค่ะ สวนพินพินบอนสีค่ะ ปีนี้รู้สึกว่าบอนจะเยอะกว่าเดิม อันนี้ก็จะเป็นหลวงราชเสน่หา นี่กระถางแปดนิ้วค่ะ ตัวนี้เป็นกระถางห้านิ้ว หกนิ้วค่ะ กระถางหกนิ้วสวยๆเลย เป็นพุ่มเลยสวยมาก อันนี้หลวงราชเสน่หาก็มีอยู่เยอะอยู่นะคะ นี่ค่ะ หลวงราชเสน่หา นี่ก็เป็นหลวงราชเสน่หาเป็นไม้กระดูกเข้มค่ะ โอ้เห็นไหม ดูรากเขาสิคะ รากทะลุแล้ว แข็งแรงมากค่ะ แข็งแรงมากค่ะ น้องแข็งแรงมาก อันนี้ก็เป็นลูกไม้อีกชนิดหนึ่ง เป็นลูกไม้ อันนี้ จะเป็นอะไรเนาะ กำลังจะถอดยอดใหม่ขึ้นมา นี่ค่ะ มาดูแม่พันธุ์ของเขาค่ะ อันนี้เป็นแม่พันธุ์ของลูกไม้ใบแดง เมื่อแก่ตัวจัดๆใบเขาก็จะมีด่างนิดหน่อยค่ะ ดูใบนี้กำลังจะกลางค่ะ กระถางนี้มีอยู่สามต้นสามหัว หัวใหญ่แล้วนะคะ เท่าไข่ไก่แล้วค่ะ หัวของเขา จะซื้อไปผ่าเล่นๆลองดูก็ได้นะคะ ดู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 เขาทำ ดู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 เธอทำ อ่า เอาไปต้นละ เท่าไหร่ดีเนาะเนี่ย มีอยู่สามต้นใหญ่ๆเลย แต่ต้นแม่พันธุ์ทั้งนั้นเลย